สวัสดีจ้า โอ้ย คอหมูย่าง มื้อนี้ไก่สิพาเฮ็ดคอไอ้ไก่สิพาเฮ็ดน้ำตกหมูพี่น้อง น้ำตกคอหมูย่าง อันไก่ก็สิเอาหมูมาจีใส่กระทะ บ้านเฮาก็สิเอาไปไปย่างนะจ๊ะย่างพอส่ำใดส่ำหนึ่งแล้วก็เอาไปอั่น ไปหั่นแล้วก็ไก่ก็สิเอามารวนอีก แต่อันนี้อันนี้ไก่สิเฮ็ดแค่ชิ้นเดียวเด้อจ้ะ เออไก่สิเฮ็ดไอ้คอหมูย่างนี่สองชิ้นก็สิได้ยินเสียงจวดๆแหน่เด้อจ้ะทุกคน ไอ้เพราะว่าเปิดไอ้ ลม ไก่สิเฮ็ดแค่ไอ้สองชิ้นแล้วอีกชิ้นหนึ่งน่ะก็สิเป็นไอ้ของตาออดแล้วไก่ก็สิเอา เกลือพริกทงพริกไทยใส่แต่ว่าไก่หมักแล้วจ้ะหมัก หมักแน่แล้ว ของตาออดไก่ก็สิเอาพริกไทยใส่ เพิ่นก็สิกินกับมันฝรั่งกับซอสนะจ๊ะย่างอีกจักหน้อยนะจ๊ะย่างจังหอมหอมโอ้คือเหลืองเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง เหลืองน่ากินมากเป็นตาเอาไปอันหั่นจิ้มน้ำจิ้มแท้พี่น้องเป็นคอหมูย่างจิ้มน้ำจิ้มแจ่วเนาะ แต่ว่าไก่น่ะเฮ็ดเครื่องลาบไว้แล้ว เสร็จแล้วนะจ๊ะย่างพอส่ำใดส่ำหนึ่งเนี่ยพี่น้องไก่ก็สิมาหั่น หั่นแล้วก็ไก่ก็สิเอาไปรวน เป็นตาเอาเฮ็ดจิ้มแจ่วแท้พี่น้อง อันนี้มีดเฮ็ดกับข้าวเด้อพี่ยูเอ้ย <laughs> ทำอาหารนะคะทำอาหารนะคะพี่ยู ถ้าบ่อันเอาอันมีดหั่นก็เอาแขวกัดบ่ได้เด้อพี่ยูเอ้ย น้ำตกคอหมูย่าง นี่ชิ้นหนึ่งเลยฉ่ำๆโอ้ย เดี๋ยว หั่นสองชิ้นไปเลยฉ่ำๆผัวอันผู้น้อยๆหนึ่งกินนั่น ชิ้นเดียวก็พอ <laughs> ผัวผู้บ่ใหญ่กินชิ้นเดียวแต่เมียผู้น้อยๆกินสองชิ้น หั่นบ่หมดดอกเดี๋ยวกินบ่หมดพี่น้อง แล้วไก่ก็จะเอาใส่หม้อใส่หม้อไปรวนสักหน่อย เดี๋ยว รวนก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง รวนเสร็จแล้วไก่ก็สิมาเอาอันผงนัวใส่ข้าวคั่วใส่นะจ๊ะทุกคนแล้วก็พริกป่นใส่ โอ้ยหอมข้าวคั่ว แล้วก็บีบมะนาวใส่ นะคะ หืม สองชิ้น เพราะไก่สิมากินเปรี้ยวๆนะจ๊ะ แล้วก็หอม ใบมะกรูดลงไป ไม่ต้องอะไรมากมายแล้วก็โคเลโคเร พี่น้องโอ้เป็นแต่แซ่บ นึ่งเถอะทุกคน ให้ชิมก่อน แซ่บแซ่บ น้ำปลาลงไป โคเลโคไร แล้วก็จัดใส่จาน เฮ็ดส่ำนี้พอพี่น้องเพราะว่ากินคนเดียว อันนี้เอาห้องความร้อนด้วยนี่จ้ะ จานประจำของไก่ เพราะว่าไอ้พวกลาบพวกหยังนี่ถ้ากินบ่หมดแล้วก็ เอาไว้ก็บ่แซ่บเนาะพี่น้องเพราะว่า ไอ้ข้าวคั่วเออแล้วก็บ่แซ่บเราอยู่นี่อากาศมันเย็นถ้ากินบ่หมดน่ะก็คือ เวลามาอุ่นอีกก็บ่แซ่บมันเป็นไข อันนี้จะแม่นผักที่ไก่ล้างไว้เนาะจ้ะให้สะเด็ดน้ำเดี๋ยวไปกินกันเลย นี่จ้ะ มีบักแตงสองสามชิ้น <laughs> ลูกเอาไปกินหมด สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกับแม่ไก่พาแซ่บอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้ไก่พามาแซ่บหยังพี่น้องไก่พามาแซ่บ เฮ็ดหากันแล้ว <laughs> พองเฮ็ดพองอัน หาลังหมองกันเริ่มลืมเปิดเปิดกล้อง <laughs> มามาจ้ามาแซ่บๆนำกัน อ่าน้ำตกคอหมูย่างพี่น้องน้ำตกคอหมูย่างอยู่นี่ก็เอา บ่ได้ย่างดอกยะไอ้ดาดกระทะ น้ำคลุกคลิกเพราะเฮากินกับข้าวเจ้าเนาะพี่น้อง มีไอ้นั่นพร้อมก็สดน้ำก็ <laughs> สดหอนน้ำลาบมันด้วยนะ เผ็ดจ้ะ ฉ่ำๆ คอหมูย่างฉ่ำๆ ก็แบบมักแบบน้ำคลุกคลิกเนาะเพราะว่าเอาไปไปเอาะแล้วก็ใส่ ใส่น้ำ จักหน่อยใส่รสดีจักหน่อยเพิ่มความนัว ตักน้ำมาราดข้าวก่อน บ่ได้มาข้าวพี่น้อง ทุลักทุเล เพียผัก ไก่บ่เอามาใส่นี่เพราะว่าลาบหมูยังร้อนๆอยู่จ้ะ ก็จะมีใบบัวบกแก้อกหักแล้วก็ สะระแหน่ ผักชี นะจ๊ะ บักแตงสองสามตอนลูกเอาไปกินหมด <laughs> พี่น้องมามา ผัก ผักก็เลยสิบัง สะระแหน่งามงาม แซ่บ กระเทียม ใบบัวบก ผักชีงามงามพี่น้อง ผักชีงามๆแบบนี้เนาะ อยากกินแกงอ่อม <laughs> มากคักผัก คอหมูย่าง มักไว้ เฮ็ดให้ลูกกับสามีกินแล้วเจ้าของยังได้กิน <laughs> กินบ่คือกัน เพื่อผักพี่น้อง แกงบ่มาใส่หมด มันบัง ไก่มากมากแต่ใบบัวบก ใส่จานใหญ่โพด <laughs> อืม ครับ ได้ยินเสียงป้องแป้งป้องแป้ง เฮ็ดคลิปกินซ่าบ่ได้หรอกพี่น้อง คลิปมันยาว <laughs> ม้วนลงไป แซ่บ <coughs> ถึงแซ่บถึงหิวข้าว <laughs> น้ำหิวกินหยังก็แซ่บ ติดกันต้น กระดาษ ฝรั่งเขากินชิ้นเดียวเขาก็อิ่มได้พี่น้อง กระเทียม แบบเขากินอันหมูชิ้นเดียวเนื้อชิ้นเดียวนะเขาก็อิ่ม ไก่นี่ต้องสวง <laughs> แต่ว่าเขากิน เมื่อเขากินหน่อยๆในห้างแท้เมื่อเขากินอันขนมปังกินหยังโอ้คือ บ่เป็นแต่ใหญ่แต่ว่าเขาบัดใหญ่เนาะเขากินหน่อยๆเขาบัดใหญ่ ขนาดไก่กินหลายปานนี้ก็ยังบ่ใหญ่จักเทื่ออยู่มันผู้น้อยคือเก่าอยู่มันจะมันจะไข่ออกข้าง <laughs> กับออกหน้า <laughs> ขาบ่ยาวออกจักเทื่อ <laughs> จังน้อยก็จะกิ้งเอา <coughs> กิ้งลงบันไดกุลุกกุลุก เลือกกินเอา ถ้ามาใส่นี่ถ้าถือพริกแล้วกินบ่หมดก็จะได้เอาไปล้าง ก็ซ้ำพี่น้อง เพราะนี่ล้างแล้ว กินบ่ได้กินบ่หมดก็ใส่ถุงใส่ตู้เย็น อันนี้ก็แบ่งล้างแค่น้อยเดียวนึงเนี่ยจ้ะ อันที่บ่ทันได้ล้างก็มีแค่สิไอ้ล้างเฉพาะที่จะกิน เพราะว่าผักถ้าเฮาล้างไว้แล้วใส่ตู้เย็นมันเหมือนจะซ้ำไว้ไว้ บ่รู้เป็นน้ำหยัง โอ้ เผ็ดอยู่เด้เผ็ดพริกป่น บ่ายสองแล้วเขานอนหิวข้าวแล้วมั้ย ตื่นมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ งานบ่งงานบ้านพี่น้องก็สิได้กินข้าวอาบน้ำกินข้าว กินแล้วก็บ่ได้ อั่น อยู่บ้านนี่จ้ะ ใกล้สิ อั่น เข้าไปในเมืองไปเอาของสั่งของ อั่น กับหมู่สั่งในเพจแหละ พากันสั่งของ แล้วก็เสียค่าส่ง ช่วยกัน สั่งบักกอกพี่น้องก็อยากกินตำบักหุ่งใส่บักกอก สั่งบักกอกสั่งมะละกอ สั่งมะเขือ มะเขือบ้านเฮาน่ะ อยู่ร้านไทยแพ็คหนึ่งได้ห้าหน่วยหรือสี่หน่วยนี่ล่ะ อยู่ร้านเอเชีย สี่หน่วยแพ็คหนึ่งหรือห้าหน่วยนี่ล่ะน้อยๆแพงแพง อันนี้สั่งเอาเป็นโล สั่งเอาเป็นโลเลย แล้วก็มะละกอ มะละกอร้านไทยไอ้ร้านเอเชียกิโลละสองร้อย แต่อันนี้ เขาขายเป็นลูก ลูกละเจ็ดสิบเก้าคน ก็ถือกว่ากัน เพราะว่ามะละกอไอ้มันก็เก็บได้โดนเนาะ บักกอก <coughs> มะกอก <coughs> มะกอกนี่สั่งมาสามแพ็ค มาใส่ช่องฟรีซไว้พี่น้อง ไว้ถ้าเวลาเราตำมัน บักหุ่งบักกอก ใส่บักกอกมันแซ่บ อยู่นาไกลนะดกดกต้น สูงสูง ใกล้เกิดมาใกล้เห็นเราได้บักกอกต้นอยู่นาน่ะเดี๋ยวนี้สูงบักใหญ่ เห็นพ่อพ่อเพิ่นถ่ายรูปมาให้ ล้นเต็มอยู่ ไปเมืองไทยเมื่อกี้บ่ได้เอามาพี่น้องทุกแค่ไก่สิเอามาเอามาเอามาแช่ช่องฟิตไว้ ไปเมืองไทยเมื่อกี้กระเป๋าเต็มโพด <laughs> ขนผงนัวขนรสดีขน ไก่ก้อนขนอ <laughs> พวกพริกกงพริกแกงพริกแห้งอีหยังน่ะ ขนมาไว้ถ้ากินอะไร ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ขนมา กระเป๋าเต็ม <laughs> ขนาดกระเป๋าได้คนละสามสิบโลเด้ ยังเต็ม บ่ได้ ปลาร้า หนักแนวหนักปลาร้าห้างแท้ใกล้กะ ขัว จิหลีจีซ้อนมาพร้อมเด้ เทื่อละห้าโลหกโล แล้วก็พวกของแห้ง ขาดบ่ได้ ปลาเล็กปลาน้อยปลาขี้กุขี้แก้มปลาดงปลาดาวปลาหวานลูกซ้ายไก่มากินพี่น้อง ปลาหมึกแห้งหนวดปลาหมึก โอ้แซ่บ เกือบหมด นี่ก็สิสดให้หมด <coughs> บักเขือบ้านเฮามันซุปแซ่บพี่น้องเอามาแกงก็แซ่บ แกงไอ้ เขียวหวาน แกงไอ้อ่อม ยามบ่มีก็กินมะเขือม่วง <laughs> มะเขือสีม่วงๆน่ะ โอ้ยเผ็ดไก่ลืมเอาน้ำมาคลิปนี้ไก่กับพอสำนี่แหละ <coughs> ไก่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไก่ในเด้อจ้าช่องน้อยๆของช่องแม่ไก่พาแซ่บจ้าบ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดใส่เออกดใส่ <laughs> กดไลค์กดแชร์ให้ไก่เด้อพี่น้องเอ้ยไม้ไก่บ่ทันได้ร้องไม้อยู่ ไก่ย่านห่าอัน เฮ็ดบ่ถือบ่แม่นบ่ทันได้ไอ้นั่นเด้พี่น้องย่านเฮ็ดบ่ถือ หาเฮ็ดบ่ถือก็สิบ่มีเสียงก็สิได้มานั่งพากย์